SMS ต่อไปนี้หมดสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู SMS ที่ระบบเราไม่ทิ้งกันนะครับตอบกลับมาวันนี้นะครับหลายท่านได้รับไปแล้วนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ของเราไม่ทิ้งกันนะครับก็จะได้รับข้อความดังต่อไปนี้นะครับวันนี้ผมมี สองสาม ตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าจะมีข้อความเป็นยังไงบ้างนะครับ SMS แรกก็คือคนที่เป็นนิสิตนักศึกษาครับตรงนี้นะครับเขาจะแจ้งมาว่าตามที่ท่านได้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โดยระบบคัดกรองและตรวจสอบสิทธิพบว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากท่านเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นหลักทั้งนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศได้มีมาตรการเป็นการเฉพาะเพื่อช่วยเหลือกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มีหนี้กับกยศแล้วจึงใคร่ขอสงวนสิทธิ์ในการให้ความช่วยเหลือตามมาตรการเยียวยานี้ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดมาตรการบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อื่นๆของกระทรวงการคลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน .com และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ข้อความก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นนักศึกษาอันนี้คือหมดสิทธิ์ได้เงินแน่นอนนะครับก็เท่าที่ผมหาข้อมูลนะครับบางท่านนะครับไม่ได้เป็นนักศึกษามาสองปีกว่าๆแล้วครับแต่ว่าก็โดนตัดสิทธิ์ไปนะครับไม่รู้ว่าระบบเนี่ยเขาคัดกรองยังไงนะครับเขาไปพ่วงกับกยศไหมแบบนี้ฮะก็หลายท่านนะครับก็ตกเกณฑ์ไปในส่วนนี้นะฮะแล้วก็ถ้าได้รับข้อความแบบนี้นะครับท่านไม่สามารถที่จะลงทะเบียนใหม่ได้แล้วนะครับแล้วก็มาดูอีกกลุ่มนึงนะครับอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับข้อความข้างบนเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ที่จะแตกต่างก็คือครับด้านล่างครับที่เขาบอกว่าการคัดกรองและตรวจสอบสิทธิ์พบว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์อันนี้นะครับเนื่องจากเขาจะระบุไว้ตรงนี้นะครับท่านเป็นเกษตรกรภาครัฐจะได้มีโครงการมาตรการเป็นการเฉพาะเพื่อช่วยเหลือเยียวยาท่านในโอกาสต่อไปจึงใคร่ขอสงวนสิทธิ์ให้ความช่วยเหลือคนที่เป็นเกษตรกรนะครับก็โดนตัดสิทธิ์นะครับใครที่ลงอาชีพครับเป็นเกษตรกรนะฮะก็จะได้รับข้อความนี้เหมือนกันนะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับบางคนนะครับก็สอบถามคุณว่าไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนกับเกษตรแบบนี้ครับทำไมถึงถูกตัดสิทธิ์แล้วเอาข้อมูลที่ไหนมาอ้างอิงอันนี้นะครับก็ต้องรอทางรัฐบาลนะครับเขามาชี้แจงอีกทีนึงนะครับเนาะใครที่รู้ตัวว่าลงอาชีพเป็นเกษตรกรไปนะครับท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับแล้วมาดูอีกสถานะหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเขาบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากท่านยังไม่เข้าข่ายเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยตรง เนื่องจากลักษณะการประกอบอาชีพของท่านยังสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับ อันนี้น่าจะหมายถึงบางอาชีพอะครับที่สามารถประกอบการต่อไปได้นะครับ หรือไม่ได้หยุดนั่นเองนะฮะหลายๆท่านนะครับก็จะได้ข้อความนี้ไปนะฮะท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาใน ห้าพัน บาทนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ามีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะพยายามหาข้อมูลมาตอบให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับ